สวัสดีค่ะแนนซี่สมัยและฟ้าใสสกายบลูชาแนลนะคะ วันนี้นะคะดีใจมากเลยนะคะวันนี้จะเป็นการรวมเรียกว่าปรมาจารย์ตำนานจอมขมังเวทในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ รายการในวันนี้นะคะทุกท่านนะอย่าเพิ่งลุกจากจอไปไหนนะคะเราได้รับเกียรติจากคนดังในตำนานนะคะจอมขมังเวทค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเณรแอไม่ต้องบอกเลยเพราะเป็นคนดังระดับประเทศ
ครับผม
ค่ะ แล้วท่านที่สองนะคะอาจารย์ปู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ
ค่ะแล้วท่านที่สามค่ะอาจารย์ศักยันต์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์วีสุวรรณมงคลครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์วีสุวรรณมงคลนะครับ
นี่พ่อผู้ใหญ่นะเป็นนายกสมาคมเมตตามหิสิน
ค่ะ ค่ะ
และเป็นรองฤาษีโลก
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวดูเริ่มจาก ท่านจอมขมังเวทคนดังในตำนานก่อนนะอ่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ แนนคะแนนอยากจะทราบเนี่ยเราเหมือนสัมภาษณ์ดาราเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ความเป็นมาเป็นไปอยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ชมอยู่ทั่วโลกเชิญ
ครับนะฮะผมเกิดอยู่ที่สระบุรีครับวัดหนองระกำตำบลหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับนะฮะเริ่มแรกก็พ่อเป็นหมอนักไสยศาสตร์เป็นนายฮ้อยขางัวขาควายพ่อมีวิชาอาคมมากพ่อไม่ยอมส้อนให้พ่อก็สวดมนต์อยู่ข้างบนบ้านเราก็นั่งนอนอยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ อืม โอ อืม ค่ะ
สมัยก่อนมันเป็นบ้านโบราณเป็นบ้านเนี่ยใช้กระดานเนี่ยเป็นบ้านไม้ครับนะฮะสวดมนต์เราก็ได้ยินวิชาอาคมเห็นคนมาหาพ่อรักษาพวกกระดูกแตกแข้งกระหักกูกัดหมาบ้ากัดพวกรักษาพวกไอ้พวกเรียกผัวเรียกเมียนำทะเลเลขกลมนต์ขังถอดถอนของพ่อไม่ยอมถอนให้ฮะก็มีลูกจ้างครับมีลูกจ้างคนหนึ่งชื่อเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ
มาอยู่ที่ได้เขาก็สอนได้ภาษาเป็นคนเขมร
อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็หนีจากบ้านหนีจากพ่อไปตอนนั้นอายุ9 ขวบพอดีไปอยู่ที่กรุงพนมเปญเขมรลาภพัตบองวัดนครธมจากอาจารย์ไปพบอาจารย์โหราดี
อ๋อ
แห่งยอดอาจารย์เขมรก็ไปอยู่นั่น6 ปี 4 เดือนไปเลี้ยงช้างก่อนจะถ่ายยอดวิชาอาคมก่อนถอนวิชาอาคมให้ผมมานะฮะ
อืม
อาจารย์โหราดีถ้า แบบว่าแบบอาจารย์โหราดีแห่งยอดอาจารย์เขมรสอนวิชาอาคมให้ถ้าเขมรไม่แตกแยกเป็นเสียงคงไม่เลี่ยงนี่กลับนับสมัยโอ้เป็นเรื่องยังหูอะไรจากแต่กายยังอยู่ผู้อาจารย์ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นดินแดนแห่งมนตราและไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะก็คือเราก็เริ่มจากตรงนั้น
แล้วก็ได้ศึกษาวิชาอาคมมาแล้วก็กลับมาบ้านคิดว่าทางบ้านก็คิดว่าผมตายแล้วอ่ะแต่ผมเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาทำบุญหาแล้วก็กลับมาก็พ่อก็เห็นอกเห็นใจก็ถอดทอดวิชาให้พ่อก็อยู่บนบ้าน
ค่ะ
เชือดไก่ตัวหนึ่งเทเหล้ามาไหหนึ่งย้อนตำราเรียกว่าตำราลอดล่องวิชาลอดล่องได้ศึกษาวิชาอาคมนี้มา
อืม ค่ะ
นะฮะพ่อถ่ายทอดวิชาให้แล้วก็พ่อเห็นว่าเราชอบทางด้านนี้
อืม
ก็พาไปเรียนวิชาอาจารย์แขกอาจารย์โฮและเฮกังตึงของอาจารย์แขก